เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ดวงคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ใน 7 วันนี้นะคะ ราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนกับอะไรหลาย ๆ อย่างนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะเหนื่อยนะคะ แต่คุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้นะคะ ระวังมีปัญหาทะเลาะกับใครนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะ สุขภาพน่าห่วงนะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณเองแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบหมอพบพยาบาล ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องคิดหนักคิดเยอะนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังอารมณ์นะคะ ระวังอารมณ์ช่วงนี้หงุดหงิดง่ายนะคะ หงุดหงิดง่าย ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนใกล้ตัวนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ไปโรงพยาบาล ได้ไปติดต่อโรงพยาบาล ระวังได้ยินข่าวนะคะ คนเจ็บคนจาก มีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะตามมาให้ปวดหัวย้อนมาให้กุ้มใจไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องกังวล ช่วงนี้คุณมีเรื่องกังวลคิดมากคิดเยอะนะคะ ระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ หลายๆคนกำลังรอเงินก้อนคิดเรื่องเงินอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกลในประเทศ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ จะมีคนมาหานะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ คนที่คุณรอนะคะ จะมาหา มีคนคิดถึงนะคะ ดวงความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้ โสดไปก่อนนะคะ จริงๆจะมีคนเข้ามาหา มีคนเข้ามาจีบนะคะ แต่อาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะ มาจีบ ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ ระวังปัญหาทะเลาะนะคะ ระวังปากเสียงนะคะ มีปากมีเสียง ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูด หงุดหงิดง่ายนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ ระวังสุขภาพของคนที่คุณรักด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไม่สบาย มีเกณฑ์ที่จะได้พบหมอพบพยาบาล ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางแล้วดีนะคะ ดวงการงานนะคะ การงานช่วงนี้นะคะ ใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งาน ใครหลายๆคนกำลังคิดอยากจะเปลี่ยนงานกำลังมองหางานใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่อาจจะต้องรอนิดนึง ถ้าจะออกจากงานเก่านะคะ ให้หางานใหม่ให้ได้ก่อนค่อยออกนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้นะคะ คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่นะ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินจะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะ หลายๆคนเบื่อๆเซ็งๆนะคะ ช่วงนี้ อยากไปไหนไกลๆคนเดียวนะคะ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะ ในช่วงนี้ระวังบริวารนะคะ ระวังบริวารที่อายุน้อยกว่านะคะ จะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจทำให้คุณอารมณ์เสียนะคะ ดวงโชคลาภของคุณนะคะ ดวงโชคลาภของคุณมีไหม โชคลาภนะคะ ได้มาจากทะเบียนรถ แล้วก็เด็กให้โชคนะคะ ทะเบียนรถและเด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้ม สีแดง สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ 198 นะคะ 198 193 ให้โชคนะคะ ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญเสริมดวง ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะคะ แล้วก็ทำบุญลงศพนะคะ เพื่อเสริมดวงนะคะในช่วงนี้ ขอให้คนราศีมังกรโชคดีค่ะ